สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนาพรศิษยแย้ม นิสิตจากวิทยาลัยการศึกษาสาขาภาษาไทย จะมานำเสนอบทความวิชาการเรื่องพลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในยุควัฒนธรรมสมัยนิยมค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสำนวน สำนวนสุภาษิตเนี่ยเป็นรูปแบบในการใช้ภาษาอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีความหมายแล้วก็มีคุณค่าในเชิงวัฒนธรรม โดยมักจะถ่ายทอดทางความรู้สึกหรือข้อคิดเห็นในรูปแบบที่กระชับแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยก็จะใช้ภาษาสื่อใหม่นะคะ เพราะว่ามีโซเชียลมีเดียมีผลทำให้สำนวนสุภาษิตไทยเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนไปเพื่อตอบสนองต่ออิริยาบถที่เปลี่ยนไปในสังคมนะคะ โดยจะยังคงแก่นความสำคัญไว้ แต่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงออกเนี่ยให้เหมาะสมกับยุคสมัยนะคะ โดยจะมีเทคโนโลยีบทบาทเนี่ยให้ความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรม แล้วก็การสื่อสารเนี่ยทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิม แล้วก็รูปแบบใหม่ค่ะ เกิดเป็นกระแสการเปลี่ยนแปลงของสำนวนนะคะ ก็คือรักงัวให้ผูก รักลูกให้กอด กับพลวัตของสำนวนใหม่ในโลกออนไลน์นะคะ เพราะว่าเกิดจากกรณีที่คณะกรรมการศึกษาปฐมวัยแห่งชาติได้มีการเสนอให้ปรับเปลี่ยนสำนวนสุภาษิตนะคะ โดยทางรัฐเองเนี่ยก็ได้ให้เหตุผลว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับสังคม แล้วก็สมัยนิยมแล้วก็ค่าต่างค่านิยมต่างๆค่ะ วัฒนธรรมสมัยนิยมกับสำนวนสุภาษิตไทยออนไลน์ในสื่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ในสังคมปัจจุบันเนี่ยได้สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของอินเทอร์เน็ตนะคะ ได้มีการปรับเปลี่ยนถ้อยคำวัฒนธรรมในหลายประเด็นของสำนวนสุภาษิตไทยในสมัยใหม่เนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมแล้วก็สมัยนิยมต่างๆในด้านต่างๆด้วยนะคะ ด้านบริโภคนะคะ เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ที่ที่แปลว่า ไม่สนเรื่องไม่สนเรื่องอื่นนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเอาหูไปนา เอาตาไปพารากอนนะคะ ซึ่งพารากอนเนี่ยก็คือห้างสรรพสินค้าที่ดังมากในยุคปัจจุบันนั่นเองค่ะ ด้านเพศวิถีทางเลือกนะคะ ที่เปลี่ยนไปตามความหลากหลายทางเพศนะคะ ก็คือ ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ ก็จะเปลี่ยนเป็นชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องได้เกย์นะคะ ก็จะเห็นถึงความหลากหลายทางเพศของในสำนวนที่เปลี่ยนใหม่นะคะ ด้านบูชาความงามนะคะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ที่แปลว่าไก่เนี่ยมันงามเพราะขน แต่คนเนี่ยจะงามได้เพราะการแต่งหน้านั่นเองนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแอปนะคะ ว่าสมัยนี้เนี่ยมีแอปพลิเคชันที่สามารถแต่งรูปได้ไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าก็สวยได้ค่ะ ด้านความคลั่งไคล้ในวัฒนธรรมต่างชาตินะคะ เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครที่แปลว่า ไม่ว่าจะเสียทรัพย์สินมากแค่ไหน แต่จะไม่ยอมเสียผัวของตัวเองเนี่ยให้ใครเป็นอันขาด ก็จะเปลี่ยนมาเป็นมีทองท่วมหัวไม่มีไม่เท่ามีผัวเป็นซีวอนนะคะ ซึ่งซีวอนเนี่ยเป็นดาราต่างชาตินั่นเองนะคะ ด้านการใช้เทคโนโลยีสื่อใหม่สื่อสารสมัยใหม่เนี่ยก็จะเป็นน้ำขึ้นให้รีบตักที่แปลว่า เมื่อมีโอกาสเนี่ยเราควรรีบกอบโกยนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำขึ้นให้รีบถ่ายรูปลงเฟซซึ่งเฟซเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ก็จะสรุปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสำนวนสุภาษิตไทยในสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวของวัฒนธรรมไทย ซึ่งจะคงรักษาแก่นความสำคัญไว้ แต่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้สอดคล้องกับยุคสมัยแล้วก็เทคโนโลยีค่ะสำหรับนี้ก็ขอบคุณค่ะ